อ่ะแม่ขาเรียกว่ากลายเป็นเรื่องไวรัลมากในโลกโซเชียลเกิดอะไรยังไงบ้างรวจมายกรถถูกไหมฮะใช่ค่ะเพราะว่าเราเข้าบ้านไม่ได้แล้วเขาแล้วเขาอจอดขวางประตูเลยดีกว่าไม่ใช่แค่หน้าบ้านแตประตูบ้านเลยแล้วก็ตัวเราเองอ่ะแค่คนึังเข้าลำบากเลยรถเข้าไม่ได้ก็เลย ให้ตำรวจมายกไปเลยเราติดต่อเจ้าของรถไ,ไม่ได้เลยค่ะแล้วก็เรามีการคุยกันก่อนไหมก่อนหน้านี้มันมันมีเรื่องแบบนี้มาก่อนไหมคะเรื่องแบบนี้มันมีมาตั้งแต่วันแรกที่มาอยู่เลยเรื่องการจอดรถปิดบ้านเราเนี่ยเพราะว่าเรามาอยู่ใหม่เนะาะค่ะเราคิดว่าบ้านหลังนี้ไม่มีคน ừ, เราก็เลยแบบเข้าไปบอกในอะไรกลุ่มว่าเราเออกมา,มา,ม,ามาอยู่แล้วนะบ้านหลังนี้แล้วถ้าจะมาเข้ามาจอดอะไรเงี้ยมา่งของงานาตได้เลยแต่อีกคันนี้มันไม่ใช่คนในหมู่บ้านก็เลยแบบใช่ว่ารอนาน,าน นานไหมครับก่อจะได้รู้ว่าแบบเขามาจอดเอ่อสี่วันที่เขาจอดอยู่ตรงนั้นน่ะประมาณ3ามถึงสี่วันแล้วก็เพราะว่าก่อนนั้นที่เราเข้าออกแล้วก็เห็นเขายังจอดอยู่งั้นอยู่เลยใช่หนูอยู่หนูกลับมาจากต่างประเทศแล้วเขาก็ยังจอดแล้วหนูก็นอนแบบวันสองวันอะไรเงี้ยเพราะว่าดิคิดว่าคนในหมู่บ้านเพราะว่าเรายังบอกเขาได้ให้เขาย้ายแต่ มันไม่ออกออเราก็เลยถามคนนั้นเขาบอกไม่ใช่เลยได้ได้ถามในลายกลุ่มหมู่บ้านกันแบบว<ช>่าเฮ้ยรถใครหรือเปล่าอะ,อะไรเงี้ยแล้วเขาก็เลยเปิดกล้องวงจรปิดดูว่าไม่ใช่คนในหมู่บ้านเพราะว่าเขาจอดเสร็จแล้วเขาเดินอ,ออกไปข้างนอกแล้วก็มีแปลกใจไหมว่าทําไมไม่ใช่คนในหมู่บ้านแต่เขามาจอดรถได้อ่าไม่ได้แปลกใจมากเพราะาด้วยความที่หมู่บ้านเรามันไม่ได้เป็นหมู่บ้านปิดเป็นเป็นโซนหมู่บ้านที่รถเข้าออกได้ตามปกติอลไม่ได้มียามไม่ได้มีอะไรใช่แต่เขาก็มีการเตือนกันว่าที่เราจอดไว้เพราะว่าเดี๋ยวคนจากข้างนอก มาจอดในในซอยเราก็ถ้าแกแสดงว่ามันเคยมีเหตุการณ์นี้มาแล้วพอหลังจากที่เราโทรหาคุณตำรวจก็ยกรถเลยอ่ตอนแรกเขามากไก่เกียร์ก่อนว่าให้เราล็อกล้อเลยไหมถ้าเขาล็อกล้ออ่ะถ้าเขาจะมารถอ่ะก็ต้องไปจ่ายค่าปรับที่สนกงนก่อนแต่ว่าถ้าล็อกล้อแล้วเขาไม่ได้เขาบ้านไม่ได้อ่ารถก็ยังอยู่ตรงนั้นใช่ก็เลยคิดว่ายกไปเลยดีกว่าพี่เพราะหนูอ่ะรู้สึกว่าช่างจะมาทําบ้านแล้วเขาทําอะไรไม่ได้ไงขนาดหนูเองอ่ะจะทิ้งขยะยังต้องเดินอ้อมรถเขาอ่ะ พราะมันหน้าปะระตูอ่ะมไม่ใช่หน้าบ้านมันหน้าประตูอ่ะเหมือนหนูอยู่เนี่ยประตูอยู่ตรงเนี้ยเน่บ้านมันเป็นพื้นที่ของเราใช่มันไม่ทําไม่ใช่ของหนูก็ไม่ควรมาจอด <laughs> อ่าดูพอกันนะไม่ว่าตูบ้านของใครก็แล้วแต่ก็ไม่ควรมาจอดแล้วคนก็บอกว่าเออก็ไม่น้ําใจมีบอกกันซีว่าจะมาจอดไม่ว่าอะไระแต่คือมุงมาแบบไม่ได้บอกไม่ได้กล่าวเลยเลยแล้วไม่ได้ทิ้งเบอร์ติดต่อให้ด้วยอะไรเงี้ยแล้อย่างหนึ่งคือเขาล็อกล้อล็อกอะไร เขาล็อกล็อกเบรกมือล็อเบรกมือก็เห็นไม่ได้แล้วก็ได้มีการแบบว่าติดติดตามติดเรื่องราวอย่างนี้ไหมคะว่าเขาไปเอารถคืนหรือยังออมีนักข่าวมาบอกว่าเอารถจากสนอไปแล้วเจ้าตัวรู้ตัวแล้วรู้ตัวแล้วเอาไปแล้วแล้วมีการทักมาขอโทษหรืออะไรเราไหมคะเพราะว่าหนูเองก็ไม่รู้จากเขาเขาก็ไม่รู้จากหนูก็ไปเลยตำลือแต่หนูบอกเขาไปแล้วว่าเออบอก ทางหมู่บ้านไวแล้วว่าถ้าไปเอารถห้ไปเอาที่สอนอได้เลยแล้วถ้าจะมาหาหนูอยู่บ้านไม่เป็นไรหนูไม่ได้แหละเขาเลยแค่รู้สึกว่าถ้าเจอตัวเขาหนูก็ถ้าเจอวันนั้นเขาว่าเปลี่ยนหนูก็ไม่ได้ว่าใช่แต่พอมันเขาออกมนเกินแล้วเนาะมันสร้างความรำคาญไม่ใช่พาร์กิ้งอ่ะมันคือบ้านอ่ะนี่รู้จัไหมออะไรอีเรื่องหนึ่งเมื่อวานนี้พอหลังจากเกิดเหตุการณ์เนาะก็มีนักข่าวไปสัมภาษณ์ แต่งตรงแต่งตัวอะไรเป็นไวรัลมากในโซเชียลเรื่องการแต่งตัวที่มันเราเตรียมตัวยังไงบ้างคะไม่เคยเจอเ้างไม่เคยออกข่าวก็แต่งให้เขาเห็นหน่อยว่าเราก็มีชุดนะแต่ว่าเรามีคอนเทนต์ใช่ไหมเพราะเราได้คอนเทนต์อยู่แล้วอะไรเงี้ยขนาดแบบในคลิปที่มันออกไปเนาะเราต้องต้องทำเป็นเอ่อมิวสิคเลยอ่ะละครเวทีมาเลยนะมันแค่บอกว่ามีคนมาจอด เบสิกไปถ้ารู้ว่ามาทำผ้าหนูเปลี่ยนชุดมาไม่เป็นไรละว่าไม่เป็นไรก็อีกลุกหนึ่งนะตอนสัมภาษณ์เดียวก็เป็นอีกลุกหนึ่งรูปแบบใช่งติ๊กยี้อยากจะบอกอะไรหน่อยไหมว่าบ้านเรามันคือพื้นที่ส่วนตัวของเราไม่ใช่แบบถ้าจะจอดหรืออะไรอย่างเงี้ยทิ้งเบอร์ไว้หน่อยไหมหนูว่าถ้ามาจอดหนูก็ไม่ว่าอะไรหรอกเพราะว่าเออก็เข้าใจเนาะคนมีรถอาจจะไม่มีที่จอดแต่หน้าบ้านเราก็ไม่ใช่ที่จอดสาธารณะก็บอกเราก็ได้แล้วก็ ให้เราติดต่อกับว่าจะมายาไม่มีปัญหาอยู่แล้วนีไปจอดหน้าบ้านหนูแล้วทิ้งเบอร์ไว้หนูก็แค่จำมายาตอนแรกเราโกรธไหมตอนแรกไม่โกรธค่ะคือหนูไม่ได้โกรธอ๋อโกรธออโกรธหนึ่งทีเพราะรู้สึกว่ามาจอดบ่อยเกินแต่ว่าพอมีการคุยกันหนูบอกถ้ามาได้คุยกันมันอาจจะง่ายกว่านี้แล้วเขาไม่ใช่มาจอดครั้งแรกแหละเขาเคยมาจอดแล้วก่อนนั้นแล้วก็หายไปเบอร์ทะเบียนรถเดิมเลยอ่โอเคไปที่ติดไว้ตรงหน้าบ้านติดนานเลยครับ ตัวป้ายติดไว้ก่อนหนูไปต่างประเทศแล้วพอมันหลุดหนูลกลับมาแล้วหนูก็ไปติดเออาขาอาจจะไม่เห็นป้ายหรือเปล่าไม่เห็นก็ไม่ต้องจ <laughs> ด,ด <laughs> มันเหมือนแบบป้ายห้ามทำอันเนี้ยแต่ถ้ามันไม่ต้องทําอยู่แล้วก็ไม่ต้องทำอะ่เอะ,ะเข<อ>้าใจป่ะเหมือนป้ายห้ามตกปลาตามหวานดับ<อ>บางที่มันไม่ต้องติดมันก็ไม่ต้องตกอ่ะเก็ตไหมเพอมันแบบปลามันไม่ต้องตกอยู่แล้วอ่ะมันต้องติดก็เขารู้นว่าเป็นบ้านเราดีกว่า ไม่รู้ตำรวจยังไม่รู้แล้วว่าหนูเป็นใครหนูก็ต้องบอกว่าหนูก็เป็นคนธรรมดาเนี่ยแหละพี่ไม่ใช่ก็บอกว่าเราเป็นอินฟูแล้วตำรวจจะมาช่วยเหลือเลยไม่ใช่วันนั้นวันนั้นหนูสภาพมันที่ไแจ้งความไม่ได้แต่งหน้าอินี่เหรอดังอ่ะตำรวจถาอีนี่เหรอใครอะเขายังไม่รู้จักเลยเราบอกว่าเป็นกะทิแล้วตำรวจออกเราก็ไม่รู้ไม่รู้อ่าโอเคเรื่องโีเอยากจบใไ้เคลียร์ค่ะปกติถ้าจะมาจอดก็มาบอกแต่ถ้าเขาขอโทษก็โอเค ได้เขาเขาต้องมาขอแต่ก็ได้แต่ก็ได้หนูก็ให้ครตลอดเขาเอกข่าวไปเยอะมากนะเขาต้องเห็นดิหนูก็กลัวบางวันเขาควาจะเห็นแหละเนาะเขาถึงมาเอารถน่ะคือเวลาออกจากบ้านก็ต้องมองอย่างเงี้ยอ๋อกก็มีคลิปทำคลิปออกมาแล้วนี่ที่ออกมามองว่าจะมีไหมอะไรอย่างเงี้ยี่ยังไม่เจอโอเคขอบคุณนะพี่ชัยรุ่ง